สวัสดีครับพี่น้องสำหรับวันนี้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับการใส่อุปกรณ์ใน การต่อนกต่อไก่เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับตัวช่วยซึ่งมื้อนี้สิมีทั้งกล้องวงจรปิดนะครับมีทั้งลำโพงรีโมทนะครับมีทั้งเทปบันทึกเสียง กรณีที่เราต้องการเอาเสียงนกเสียงไก่ไปตัดต่อเพื่อ เป็น ตัดต่อเป็น MP3 นะครับ อัพขึ้นพร้อมกับ YouTube ให้กับพี่น้อง แฟนเพจแฟน YouTube เฮานะครับ FC เฮาได้ นำไปใช้ประโยชน์ในการต่อนกต่อไก่นะครับซึ่งเสียงนกเสียงไก่บางตัวนี่มันห่าว มันเก่งนะครับเราก็สามารถที่จะอัดเสียงแล้วก็ไปตัดต่อไปปรับ ตัดเสียงรบกวนต่างๆออกแล้วก็ส่งให้พี่น้อง แฟนคลับของเราได้เอานำไปใช้ประโยชน์นะครับซึ่งมื้อนี้นะครับผมก็ มีโอกาสออกมาทงนะครับออกมาดง นะครับมาฝึก เจ้าทองแดงนะครับ ไก่ต่อใหม่นะครับซึ่งบ่ทันได้เฉลยดอก ว่ามื้อนี้ก็เอาอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับ มาใส่ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็มีกล้องวงจรปิดมีลำโพงรีโมทนะครับ บ่ได้ใส่โดนแล้ว <laughs> เอาลองมาทดลองใส่ลองเบิ่งนะครับเพราะว่าช่วงว่างหันช่วงโควิดนะครับยากกับโควิดก็เลยบ่ได้ ต่อนกต่อไก่ยังเอาโหลดนะครับช่วงนี้ก็สิช้าๆออกมาแน่นะครับช่วงนี้ก็เป็น ช่วงของโอไมครอนกำลังระบาดนะครับ ก็ซาๆลงแหน่จักหน่อยแล้วในพื้นที่รับผิดชอบนะครับก็เลยมีโอกาสได้มาพักผ่อนในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
ครับต่อไก่ครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็
ใส่เทิง
มานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันประกอบ
ลำโพงรีโมทครับ ใส่ทั้งกล้องวงจรปิดครับ
กับการต่อนกต่อไก่
อันนี้เรา
ซึ่งมันเป็นสมัยใหม่แล้วนะครับเราจะต้อง
มาซ่อนเบิ่งแล้วก็
พึ่งพาวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่สมัย
ตั้งกล้องวงจรปิดไว้ครับ ก็สามารถ
ยุค 5G 6G แล้วนะครับเราสิไปต่อคือเก่าไป
เบิ่งได้ แบบ สบายๆครับ
ดีไปซ่อนอยู่คือเก่าซึ่งมองหยังบ่เห็นฟังหยังบ่ได้ยินหรือว่าสิอาศัยแต่
บ่ต้องกังวลเห็นทุกอิริยาบถของไก่ที่เรา หรือนกที่เรากำลังต่อนะครับ
นกแต่ไก่อย่างเดียวก็คงเป็นไปบ่ได้นะครับต้องใช้อุปกรณ์ซอยแบบนี้นะครับ
บันทึกภาพกิจกรรมนะครับสามารถบันทึกภาพในเครื่องก็ได้นะครับ นี่ มอนิเตอร์เรานี่สามารถตอนนี้กำลังบันทึกภาพอยู่ครับ กำลังเดินไปนี่3 นาทีกว่าๆนะครับ ในขณะที่บันทึกภาพเราก็สามารถที่จะ บันทึกภาพนิ่งได้นะครับนี่ บันทึกภาพนิ่งได้ แบบนี้นะครับ สามารถที่จะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะครับ กล้องตัวนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง งวกซ้ายงวกขวา แงกซ้ายแงกขวาได้ครับ แบบนี้ครับ 360 องศาครับ สามารถเบิ่งได้ทุกทิศทางนะครับ ที่เราต้องการ โดยบ่ต้องลุกไปให้ไก่ตื่นนะครับ หรือให้นกตื่น นี่ เราใช้ตัวนี้ควบคุมนะครับ สามารถที่จะดำเนินการได้ตามต้องการนะครับ ต่อนกต่อไก่ได้อย่างสบายใจครับ ตอนนี้ผมอยู่ห่างไกลประมาณจัก 50 เมตรครับ ห่างไกลประมาณ 50 เมตร ตั้งมอนิเตอร์ไว้กับพื้นนะครับ ก็ยังสามารถส่งสัญญาณมาได้นะครับ Wi-Fi ของกล้องวงจรปิดนะครับ ก็สามารถส่ง Wi-Fi มาได้ตามปกตินะครับ ท่านใดที่ต้องการ โอเคนะครับ สมมุติว่าเราเซาใช้ตัวนี้นะครับ งดการบันทึกภาพนิ่ง โอ้ ภาพวิดีโอนะครับ หยุดตัวนี้ครับ เนี่ย หยุดตัวนี้ครับ บันทึกเรียบร้อยคือว่านี่ครับ ยามมีช็อตเด็ดๆ นะครับ เราก็ยังสามารถที่บันทึกได้เลยนะครับ กดบันทึกอยู่ในตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันกับกล้องวิดีโอของเราก็บันทึกภาพทุกช็อตอยู่แล้วนะครับ ได้ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ ท่านใดที่ต้องการเรียนรู้ก็ลองเบิ่งนะครับ ราคากล้องก็บ่แพงครับ 500-600 ครับ กล้องฮองชินะครับ ฮองชิ วงจรปิดนะครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายตัวกล้องให้เบิ่งครับ ว่าวางกล้องไปแบบใด ตัวกล้องเป็นแบบใดนะครับ ตอนนี้เราใช้กล้องแล้วก็กับ power bank นะครับ เป็นตัวให้พลังงานของกล้องนะครับ เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ท่านใดที่สนใจเอาไปประยุกต์ใช้ในการต่อนกต่อไก่ต่อนกตกปลา <laughs> ได้เบิดซุแนวครับ การใส่ลำโพงรีโมทบังคับเสียงนะครับ ตัวนี้มีรีโมทนะครับ ใส่บังคับเสียง ก็มีจุดเปิดปิดครับ ออนออฟตัวนี้ครับ ออนออฟตัวนี้ แล้วก็ออน ตัวนี้พัดเสียงไว้นะครับ จะลดเสียงเพิ่มเสียงก็ได้ตามต้องการนะครับ สมมติว่าเราจะเปิดเสียงลำโพงนะครับ ครับ เพิ่มเสียงครับ ตามต้องการครับ ลำโพงรีโมทก็ทำงานได้ดีครับ เสียงดังเกินไปครับ ลดลงครับ ลำโพงรีโมทก็ควบคุมได้ในระยะไกลครับ เป็น 100 เมตรนะครับ 100 200 เมตรนะครับ ลำโพงรีโมท ทดสอบเบิ่งแล้ว สามารถควบคุมได้ครับ โอเค รออยู่นะครับตอนนี้ 8 โมงครึ่งแล้ว ยังเงียบอยู่นะครับ รอลุ้นกันต่อไปครับ โอ้โห ว่ามีไก่ป่า บ่เคยเข้ามาจักเทื่อครับบริเวณนี้ ได้ยินแต่เพิ่นว่าไก่ป่าในดงมันหลาย ก็บ่ได้ไปย่างในดงครับ ย่างมาแถวหนองนาไฮ่เดียวเนี่ยครับ อยู่กลางดง ครับ ลองเบิ่งครับ มีบ่มีจั่งใดก็ถือเป็นการศึกษานะครับ ลุ้นนำกัน แล้วก็เป็นการเฮ็ดคลิปเสียงไก่ต่อนะครับ ให้พี่น้องผู้สนใจได้โหลดเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ เป็นลำโพงรีโมทครับ เอาห้อยไว้ตรงนี้ครับ ผมก็อยู่ข้างพู้นครับ กลางกกบกงอ ไก่อยู่นี่ครับ นะครับ ไก่ขันดีครับ แต่ว่ามีไก่ป่าครับ ไว้มื้อหน้าก็แล้วกันนะครับ ครับ กล้องวงจรปิดนี่นะครับ ครับ กล้องวงจรปิดครับ ที่ตัวนี้ครับ ใส่ power bank ครับ ใส่ power bank ยิงไปดูเลยครับ สิเห็นตลอดครับ ครับ อุปกรณ์การต่อนกต่อไก่ครับ นี่แหน่เล็กน้อย กล้องรุ่นนี้ครับ หมุนได้ 360 องศาครับ กล้องรุ่นนี้ดี ทนครับ ส่งไวไฟได้ไกล รีโมทคือกันครับ ลำโพงรีโมทคือกันครับ มันก็โอเคครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ขณะเดียวกันผมก็บันทึกเสียงไว้ด้วยกันครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งครับ ใช้บันทึกเสียงครับ ไว้ใกล้ๆ นี่ครับ ไว้ใกล้ๆ นี่ บันทึกเสียงครับ นี่ตอนนี้ก็บันทึกไป 2 ชั่วโมง 27 นาทีครับ ยังไปตัดต่ออีกทีหนึ่งครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ประกอบในการต่อนกต่อไก่ครับ คู่มื้อนี้ สมัยยุคทันสมัยครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ผลออกมาว่าบ่มีไก่ป่าเข้ามาหาเลยครับ แต่ว่าลองนกเขา <laughs> นกเขาเข้ามาไวครับ เดี๋ยวสิมาต่อนกเขามื้อแลง ในดงนี่นกเขาหลายครับ ไก่เจ้าทองแดงครับ เจ้าทองแดง เจ้าทองแดงครับ